ตรุษจีนอ่ะไหว้ไก่ไหว้หมู แต่ถ้าพี่อยากกินหนูอ่ะก็ไปนาสิคะ
Now I wanna do it up, so bad, it up, so bad, bend it up, so bad, for the whole world.
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Umm Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือเพลงแคปชั่นตรุษจีนไหว้ไก่ไหว้หมูเนาะ ก็จะทำเป็นแบบจังหวะโจโจ้หลายรูปภาพนะคะทุกคน ก็ถ้าใครแบบไม่อยากทำเองแบบอยากใช้แม่แบบอะไรเลยอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถมาใช้แม่แบบอุ้มได้นะคะ พิมพ์ชื่อได้เลยเนาะ หรือว่าจะใช้ของคนอื่นก็ได้นะคะ มาที่แม่แบบ แล้วก็เลือกค้นหานะคะทุกคนก็จะเจอเทรนด์ของวันนี้นะคะ ก็คือตรุษจีนปีกระต่ายแล้วก็ตรุษจีน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ทุกคนก็ไปแบบเลือกหาใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดต่อกันเลยนะคะ อย่างแรกก็เข้าที่โปรเจกต์ใหม่เลือกรูปมาแบบเยอะๆไว้ก่อนเลยนะทุกคน ก็เลือกอัตราส่วน เก้าต่อสิบหก นะคะ มาที่รูปแบบเนาะ ก็จะขยายแบบนี้ไปให้ครบทุกรูปเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะได้แบบ เพราะว่าบางรูปมันก็เป็นแนวนอน แล้วก็บาง บางรูปมันก็เป็นแนวตั้งนะคะ ทุกคน มันก็เลยแบบภาพมันไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยเลือกอัตราส่วน เก้าต่อสิบหก ไปเลยเนาะ หรือว่าถ้าใครใช้เป็นแนวนอนก็ได้นะ แต่ว่าขนาดมาตรฐาน TikTok ก็คือ เก้าต่อสิบหก นะคะ แล้วเราก็จะไปเพิ่มเพลงกันนะคะ ทุกคน ก็อุ้มก็ไปเพิ่มมาแล้วเนาะ ถ้าใครไม่มีก็บันทึกได้ที่ CapCut ของอุ้มได้เลยนะคะ หรือว่าจะไป TikTok ก็ได้เนาะ เทรนเยอะแยะนะคะ แล้วก็มาเพิ่มสร้างบีทกันนะคะ แบบอัตโนมัติเนาะ กดที่เสียงเพลงก็จะเจอแบบจับคู่การตัดนั่นเองนะคะ นี่ก็เลื่อนฟังไปเยอะๆเลยนะคะ ทุกคน มันจะจะตรุษจีนไหว้ไก่ไหว้หมู แล้วก็ไปนาสิคะอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนจังหวะโจโจก็ประมาณรูปแรกประมาณ เจ็ดจุดสอง วินะคะ ทุกคนที่เหลือก็ หนึ่ง วิทุกรูปเลยนะคะ ทุกคนจนกว่าแบบจะจบเพลงอะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่ามันกี่รูปภาพนะคะ ทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่รูปแรกมันจะเป็น เจ็ดจุดสอง นะคะ ทุกคนเนาะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำรูปต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ประมาณหนึ่งวิทุกรูปเลยนะคะ รูปหลังๆนะ ถ้าแบบรูปใครไม่พอทุกคนก็สามารถกดบวกเพิ่มรูปได้เลยนะคะ หรือว่าแบบถ้ารูปใครเกินก็กดลบออกได้เลยนะคะ แต่ใครพอดีก็ ก็ดีไปนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวอุ้มขอเร่งสปีดตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันหนึ่งวิเท่ากันหมดเลยนะคะ เราจะได้แบบไม่งงเนาะ หลังจากที่เราทำครบแล้วนะคะ ทุกคนก็มาที่รูปแรกแล้วก็แตะที่ภาพนะทุกคนเลือกแอนิเมชันนะคะ เลือกเข้านะทุกคนเราจะใช้เป็นล็อกแนวตั้งนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะทุกคนแต่อันนี้อุ้มจะแบบ เป็นแบบเหมือนรูปกระเด้งเข้ามานะคะ ทุกคน อุ้มจะเลือกเป็นล็อกแนวตั้งนั่นเองนะคะ แล้วเราก็แบบเลื่อนสีฟ้าให้มันสุดวิเลยนะทุกคน แอนิเมชันมันจะอยู่ที่เข้านะทุกคนล็อกแนวตั้งนี่มันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้อุ้มกดผิดนะมันเป็นแนวนอนนะคะ อุ้มก็ว่าทำไมมันแปลกๆ ต่อไปรูปต่อมานะคะ เราก็จะเลือกเป็น combo นะคะ ทุกคนก็เลือกเป็นซูมหนึ่งนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกระเด้งก็ได้นะ หรือว่าจะแบบ ซูมซ้ายซูมขวาแพนซ้ายแพนไปขวาอะไรแล้วแต่ทุกคนเลยนะ แต่อุ้มเลือกเป็นแบบ ซูมหนึ่งทุกรูปเลยนะคะ จะได้แบบดูเด้งๆเนาะ เดี๋ยวอุ้มขอเลือก speed แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกันทุกอันเลยเนาะ ยกเว้นแค่อันแรกนะคะทุกคน นี่พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ กดมาที่เอฟเฟกต์นะทุกคน เดี๋ยวเราจังหวะ เราจะใส่เขย่านะคะ ตอนพูดแคปชั่นหมดนั่นเองเนาะ ก็เลือกที่พื้นฐานนะคะ จะเจอคำว่าเขย่านะคะทุกคน นี่มันก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็มันแบบเด้งไปภาพต่อไปนะคะทุกคน นี่ และที่เหลือนะคะ เราจะใช้เป็นแฟลชสีขาวนะคะ ไปที่หมวดหมู่ปาร์ตี้เนาะ อันนี้มันอยู่ด้านด้านบนนะทุกคน มันด้านล่างมันไม่มีนะคะ อุ้มเข้าใจว่าตอนแรกมันอยู่ด้านล่างเนาะ คือแบบตอนก่อนมันอยู่ด้านล่างไง เออ เราก็เลยเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่ามันอยู่ข้างบนนะ อยู่ใกล้กันเลยระหว่างสีดำกระพริบกับแฟลชสีขาวนะคะ จะใช้เป็นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ ทุกคนชอบนะคะ หรือว่าแบบหรือจะไม่ใช้ก็ได้นะ อืม แต่อุ้มจะใช้ไปนะคะ มันจะได้ดูแบบมีอะไร แล้วเราก็มาที่ปรับแก้นะคะทุกคน ความเร็วเลือกได้เลยนะ ว่าจะแบบกระพริบเร็วกระพริบช้านะคะ แต่อุ้มเลือกเป็นศูนย์นะทุกคน แบบไม่เร็วมากนะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าทำเองนะคะ ก็ ลองเล่นดูถ้าโอเคแล้วเราก็แบบกดส่งออกได้เลยนะคะ ใช้พรุ่งนี้ได้เลยนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้อุ้มด้วยนะคะทุกคน อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคะทุกคน เพราะว่าอุ้มก็คิดไม่ออกเนอะว่าจะทำอะไรนะคะ ไว้เจอกันค่ะ